คือตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่านอนไม่พอเนาะแต่ว่าอาการที่มันสังเกตได้ก็คือรู้สึกว่าระหว่างวันเพลียง่ายเวียนหัวแล้วก็หน้ามืดอะไรเงี้ยค่ะและสิ่งที่ตามมาก็คือเป็นผื่นด้วยคุณหมอทั้งที่ปกติไม่เป็น
พวกนี้มันสามารถตรวจเช็คได้มันเป็นอาการที่เราเป็นกันเยอะโดยมากแล้วปัญหาหลักของคนที่นอนไม่หลับส่วนหนึ่งคือเครียด
อาการที่คุณหมอบอกแพรเป็นหมดเลยคุณหมอ
ใครที่รู้สึกว่าเหนื่อยอ่อนเพลียไม่สดชื่นระหว่างวันไปแก้ที่การนอนให้ดีก่อน ข้อที่สิบสองคือการอาบน้ำแพรคิดว่าอาบน้ำอุ่นหรืออาบน้ำเย็นอันไหนทำให้นอนดีกว่ากันนะ
คิดว่าอาบน้ำอุ่น
อาบน้ำอุ่นเนี่ยจะทำให้หลับได้ดีกว่าในบางคนเนี่ยบอกว่าเอ๊ะอาบน้ำอุ่นแล้วผิวแห้งอย่างน้อยเนี่ยคือการแช่เท้าน้ำอุ่นก็ได้จะทำให้การนอนมันดีขึ้น
ควรแช่นานแค่ไหนคะคุณหมอ
สัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็โอเคแหละเวลาที่เราจะหลับอุณหภูมิของร่างกายเรามันจะลดต่ำลงเวลาที่เราเหมือนอุ่นๆก่อนแล้วพอออกมามาเจอแอร์เย็นๆมันจะเหมือนเข้าสู่การนอนหลับเพราะฉะนั้นการอาบน้ำอุ่นมันเลยดีกว่าทำให้การนอนมันดีกว่าต่อมาข้อสิบสามแอร์เนี่ยจะต้องเย็นเพราะว่าแอร์เย็นเนี่ยทำให้การหลับได้ดีกว่ามีตัวเลขอุณหภูมิที่เขามองว่าทำให้หลับได้ดีที่สุดน้องแพรว่าเท่าไหร่
สิบสาม คิดว่าประมาณยี่สิบสาม
งานวิจัยเหล่านี้ทำในต่างประเทศที่มันหนาวเขาพบว่าอุณหภูมิที่ดีที่สุดที่ทำให้เราหลับได้ดีคือสิบแปด
โอ้โหหนาวนะคุณหมอ
ทุกวันนี้หมอนอนประมาณยี่สิบสองจะลงกว่านี้ภรรยาบ่นแล้วว่ามันหนาวแล้วแต่ว่าเราอยากให้คุณภาพการนอนมันดีแต่สมมุติว่าถ้าเกิดไปไหนคนเดียวสมมติไปประชุมต่างประเทศหมอจะเปิดสิบแปดเลย
เหรอคะ
ใช่
มันก็ทรมานนะคะคุณหมอแล้วมันหลับได้เหรอ
ใช่แล้วดีรู้สึกว่าเออหลับดีคืออาจจะไม่ต้องสิบแปดเนาะสมมติว่าจากเดิมเราเคยนอนยี่สิบห้าลองปรับมานอนยี่สิบสี่ ยี่สิบสามดูแล้วดูซิว่าคุณภาพการนอนมันดีขึ้นไหม
โอเคเอาแอร์เย็นเขาว่าต่อไปข้อสิบสี่
ข้อที่สิบสี่คือความมืดห้องต้องมืดมากๆฮอร์โมนของการนอนหลับคือเมลาโทนินมาคู่กับความมืดเลยมืดขนาดที่สมมติว่าเราลืมตาแล้วเรามองมือเราอะต้องไม่เห็น
คือต้องมองมือไม่เห็น
ใช่คือมือเนี่ยมาโบกอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ยต้องไม่เห็นถ้าไม่สามารถจัดห้องหรือปิดแสงให้มืดเบอร์นั้นได้คือต้องมีผ้าปิดตาข้อสิบห้าข้อสุดท้ายถ้าเราสามารถจะทำสมาธิได้จะดีเพราะว่าการจะเข้าสู่การนอนหลับจากเบต้าแล้วจะเปลี่ยนไปเป็นคลื่นอัลฟามันเป็นช่วงที่ถ้าเราทำสมาธิหรือเรารีแลกซ์มันจะเข้า เอ็น หนึ่ง ได้ดีมากขึ้นถ้าบอกว่าโอ๊ยนั่งไม่ได้อะไรไม่ได้ให้ลองแค่อยู่กับลมหายใจแล้วให้หายใจออกให้ยาวกว่าหายใจเข้าเช่นอาจจะหายใจเข้าสี่วิออกแปดวิอย่างเงี้ยก็ได้เพราะว่าการหายใจออกที่ยาวมันจะเป็นการกระตุ้นระบบประสาทของร่างกายระบบประสาทอัตโนมัติของร่างกายเนี่ยมีสองระบบเนาะเราเขาเรียกว่าระบบซิมพาเทติกกับพาราซิมพาเทติก Sympathetic เป็นระบบที่เรียกว่าเร่ง อีกอันนึงเป็น relax การหายใจออกยาวเนี่ยมันจะกระตุ้นระบบ relax ของร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่รู้อะไรคืออยู่กับลมหายใจแล้วหายใจออกให้ยาวกว่าเข้า มันจะกระตุ้นระบบประสาทระบบนี้ทำให้มันมีความ relax และผ่อนคลายมากขึ้น
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนอนไม่หลับก็ก่อนนอนก็คือลองหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกให้มากกว่าหายใจเข้า
ให้ยาวกว่า ให้เวลามันยาวนานกว่าแบบอยู่กับลมหายใจทำให้เราไม่คิดด้วย ถูกไหมถ้าเราอยู่กับลมหายใจเนี่ยเราจะไม่คิดเราจะไม่กังวล แล้วก็ให้จับลมหายใจให้เข้า แล้วก็ออกเนี่ยยาวๆ เอาไปใช้เลยก็ได้เข้าสี่ออกแปด
เข้าสี่ออกแปดก็คือยาวกว่าสองเท่า
ใช่ ยาวเป็นสองเท่า เบื้องต้นใครที่รู้สึกว่าเหนื่อยอ่อนเพลียไม่สดชื่นระหว่างวันไปแก้ที่การนอนให้ดีก่อน ซึ่งแก้ที่การนอนเนี่ยขั้นแรกคือไปแก้เรื่องของ sleep hygiene หรือสุขลักษณะของการนอน สิบห้า ข้อนี้แก้ตรงนี้ให้ได้ก่อน แล้วถ้ามันไม่ดีขึ้นยังไงค่อยมาว่ากัน
เป็นประโยชน์มากๆเลย คือมีบางเรื่องที่แพรก็เพิ่งรู้จากคุณหมอวันนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ เชื่อว่าวันนี้ที่คุณหมอแชร์เนี่ยเป็นประโยชน์มากทุกคนลองเอาไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองดูได้ ซึ่งคุณหมอก็ได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สิบห้า ข้อ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีการนอนที่ดีขึ้นแล้วก็คือการสังเกตตัวเองในวันต่อมา ว่าเรา fresh หรือเปล่า เราสดชื่นหรือเปล่า งั้นแพรขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงค่ะคุณหมอ ถ้าสมมติเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและเรารู้สึกว่าเรายังไม่ fresh เลย จริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ามีอาการอะไรที่จะบ่งบอกว่าอันเนี้ยคุณภาพการนอนยังไม่ดี มันมีอาการอะไรที่บ่งบอกได้มากกว่าการที่เรารู้สึกว่าไม่ fresh เวียนหัวอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆจะต้องบอกว่าอาการที่น้องแพรบอกมาในช่วงต้นๆมันเป็นอาการที่เราเป็นกันเยอะทีนี้จะบอกอาการไว้ให้สังเกตดูละกันอาการที่เป็นจริงๆมันเป็นเรื่องของความเครียดจะต้องบอกก่อนว่าความเครียดเนี่ยแบ่งเป็นสองรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งคือความเครียดทางใจเรารู้แล้วเฮ้ยงานช่วงนี้มันเครียดหรือมีปัญหาความสัมพันธ์อะไรก็ตามนี่คือความเครียดทางใจอีกแบบนึงคือเป็นความเครียดทางกายเช่นเรานอนดึกพักผ่อนน้อยทำงานหนักหักโหมพวกนี้เป็นความเครียดทางกายจะต้องบอกว่าพวกนี้มันสามารถตรวจได้นะโดยตรวจดูฮอร์โมนความเครียดซึ่งเวลาที่เรามีความเครียดมากๆบางทีทำงานหนักอดหลับอดนอนมากๆมักจะเกิดอาการอยู่สามกลุ่มกลุ่มอาการที่หนึ่งจะต้องบอกว่าฮอร์โมนที่คอยจะต้องไป support ความเครียดมีหน้าที่ในการ maintain ระดับน้ำตาลในเลือดของเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเครียดมากจนเหมือนร่างกายมันหลั่งฮอร์โมนตรงนี้ไม่ค่อยไหวแล้วมันจะ maintain ระดับน้ำตาลในเลือดไม่ค่อยได้อาการที่มีคือจะอ่อนเพลียไม่สดชื่นบางคนจะรู้สึกว่าอยากหวาน
อยากกินของหวาน
อยากกินของหวานหรือพวกนี้บางทีก็จะมีต้องการชากาแฟแหละมา boost ให้ตัวเองสดชื่นขึ้นอย่างที่สองหน้าที่ของฮอร์โมนพวกนี้ก็คือเขามีหน้าที่ในการเก็บน้ำเก็บเกลือไว้ภายในร่างกายพอเวลาเราใช้ไปเยอะๆแล้วมันพร่องอาการที่จะเจอเนี่ยก็คือความดันค่อนข้างต่ำเวลาน้ำมันไม่เก็บจะมีปัสสาวะบ่อยเพราะมันไม่เก็บน้ำน้ำในร่างกายเวลามันลดลงอ่ะเช่นกันเลือดเราประกอบด้วยน้ำพอเวลาน้อยลงความดันก็จะต่ ก็จะมีเรื่องของเวียนศีรษะหน้ามืดเนี่ยได้ง่าย จะมีเรื่องของปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะจะใส บางทีพวกนี้อาจจะมีอยากกินอาหารเค็ม อันที่สามฮอร์โมนเหล่านี้มันจะคุมเรื่องของภูมิแพ้ผื่นแพ้ บางคนเนี่ยอดหลับอดนอนเยอะๆ มีผื่นแพ้ง่าย บางคนก็มีน้ำมูก มีอะไรต่างๆ อาการทั้งสามกลุ่มอาจจะไม่ต้องมีทั้งหมดก็ได้ แต่ถ้ายิ่งมีเยอะๆ ก็ยิ่งเข้าข่ายการเป็นในส่วนนี้เนาะ
ยิ้มเลยเพราะว่าอาการที่คุณหมอบอกแพรเป็นหมดเลยคุณหมอหมายถึงว่าจริงๆเพิ่งรู้เพราะว่าเรื่องผื่นเหมือนกันค่ะคือตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่านอนไม่พอเนาะแต่ว่าอาการที่มันสังเกตได้ก็คือรู้สึกว่าระหว่างวันเพลียง่ายเวียนหัวแล้วก็หน้ามืดอะไรเงี้ยค่ะและสิ่งที่ตามมาก็คือเป็นผื่นด้วยคุณหมอทั้งที่ปกติไม่เป็น
ใช่ เพราะว่าฮอร์โมนเหล่านี้มันคุมเรื่องของการแพ้ คุมผื่น คุมอะไรพวกนี้ด้วย ซึ่งพวกนี้มันสามารถจะตรวจค่าเลือดได้ มันจะตรวจฮอร์โมนเหล่านี้ได้ ว่าฮอร์โมนเหล่านี้ของเรามันโอเคดีไหม หรือมันพร่อง มันขาด มีปัญหาเหล่านี้หรือเปล่า พวกนี้มันสามารถตรวจเช็คได้
อืมอันนี้น่าสนใจงั้นเดี๋ยวขอเจาะประเด็นเรื่องของการตรวจได้นี่ละกันนะคะวิธีการตรวจนี่คือมันต้องตรวจยังไงมันคือการตรวจประจำปีหรือว่ามันคือการตรวจแยกต่างหากยังไงบ้างคะคุณหมอ
การตรวจเนี่ยก็คือใช้จากการตรวจเลือดเนี่ยแหละ ซึ่งจริงๆเนี่ยจะต้องบอกว่าการตรวจเลือดประจำปีเนี่ยมักจะไม่มีการตรวจสิ่งเหล่านี้อยู่ในนั้นนะแต่หมอมองว่าทุกวันนี้การแพทย์หรือว่าในเรื่องของสุขภาพก้าวหน้าไปมากในช่วง ยี่สิบ กว่าปีหลังมาเนี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันตรวจได้แล้วมันสามารถ correct ให้สุขภาพเราดีขึ้นมันทำได้ด้วยการตรวจพวกนี้แหละ
ซึ่งที่ Health Focus Clinic ของคุณหมอที่นี่ก็สามารถตรวจได้เหมือนกัน
ใช่ต้องถามก่อนว่าจริงๆแล้วน้องแพรมองว่าการตรวจสุขภาพเนี่ยตรวจเพื่ออะไรครับ
ตรวจเพื่อดูว่าเรามีความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่ะถูกต้องนะครับจริงๆแล้วเวลาเราตรวจเนี่ยคีย์หลักคือเราตรวจเพื่อป้องกันโรค
ใช่ไหมคะ
ป้องกันการเกิดโรคเอ้ยเราเสี่ยงอันนี้แหละเราต้องดูแลให้ดีเนาะแต่บางทีหมออยากจะบอกว่าการที่เราตรวจสุขภาพประจำปีทั่วๆไปเนี่ยบางทีการตรวจเนี่ยมันไม่มากพอที่จะป้องกันโรคได้บางทีมันเป็นเพียงแค่การตรวจเหมือนตรวจวินิจฉัยโรคอ่ะอันนี้คุณเป็นเบาหวานแล้วมามากินยาอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งที่เราตรวจกันจะต้องบอกว่าการตรวจดูน้ำตาล การตรวจดูค่าไขมัน ป้องกันโรคไม่ได้ หมอยกตัวอย่างไขมันแล้วกัน คอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นผู้ร้ายมาอย่างยาวนาน สมัยก่อนเนี่ยพอเวลามีคนเป็นโรคหัวใจพอเสียชีวิตเขาไปผ่าตัดดูในหลอดเลือดทำไมมันตัน สิ่งที่ตันอยู่นั่นคือคอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอลเป็น bad guy ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนาะ ทุกคนเวลาตรวจดูคอเลสเตอรอลคอเลสเตอรอลสูง คอเลสเตอรอลสูงเนาะ งานวิจัยของบริษัทยาทุกวันนี้ก็ออกมาแทบจะกดค่าคอเลสเตอรอลให้ต่ำมากๆให้คนเนี่ยแทบทุกคนเลยกินยาลดไขมันเพื่อคุมค่าไขมันให้ต่ำยอดขายยาคอเลสเตอรอลเพิ่มสูงขึ้นทุกปีปริมาณคนที่กินยาลดไขมันจะกินยาลดไขมันเยอะขึ้นเรื่อยๆค่าไขมันพวกนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะแต่โรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองยังสูงขึ้นทุกปี
อืมทั้งที่กดให้ต่ำแล้ว
ใช่ไหม ทั้งๆที่กดให้ต่ำแล้วเวลาเรากลัวคอเลสเตอรอลเนี่ยเพราะว่าเรากลัวไขมันมันจะไปอุดหลอดเลือดเราแต่จะบอกว่า ไขมันมันไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่ไปอุดหลอดเลือดเขามีงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่าสมมุติว่าเอาคนที่ระดับไขมันเลวเนี่ยที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบขึ้นไปเลยนะถือว่าสูงมากเอามาดูเนี่ยเขาพบว่ามันมีคนเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นที่จะมีปัญหาโรคหลอดเลือดที่ไขมันเหล่านี้จะไปอุดหลอดเลือดอีกครึ่งนึงไม่มี
ทั้งที่ไขมันสูงกว่าเกณฑ์
ทั้งที่ไขมันสูงเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าบอกว่าไขมันเป็นตัวเลวโดยมากมันต้องไปสัก เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ไขมันสูงแล้วถึงมีปัญหาถูกไหมเพราะฉะนั้นเหตุผลมันมีอยู่ว่าเอ้ยดูสิขนาดเราคุมไขมันกันขนาดนี้แล้วอะทำไมยังมีอ่ะเรากินยาเยอะขึ้นจำนวนคนกินยาเยอะขึ้นปริมาณยาที่ใช้เยอะขึ้นแต่มันยังเป็นโรคเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันมีผู้อยู่เบื้องหลังอีกสองคนคือขนาดของไขมันมีตัวเล็กกับมีตัวใหญ่เขาพบว่าตัวเล็กๆจะเกาะหลอดเลือดเก่งตัวเล็กยิ่งเล็กยิ่งร้ายไอ้ตัวใหญ่ๆไม่ค่อยเกาะหลอดเลือดเพราะฉะนั้นในกลุ่มคนที่ไขมันสูงแต่ไม่เป็นไรมักจะเป็นไขมันตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยเกาะหลอดเลือดแล้วโดนจับทำลายทิ้งได้ง่าย
ทำไมยังเป็นโรคอยู่
ตัวเล็กๆเนี่ยเขาจะมุดแทรกหลอดเลือดเก่งแล้วโดนจับทำลายยากเขาเลยพบว่าโอ้เดี๋ยวนี้การตรวจเรื่องของขนาดของตัว แอล ดี แอล มีผลเช่นสมมุติว่าสองคนค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเหมือนกันแต่คนเนี้ยมันเป็นไขมันตัวเล็กๆอีกคนเป็นไขมันตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยความเสี่ยงเลยไม่เท่ากัน แล้วอีกสิ่งหนึ่งเวลาที่เราจะต้องการตรวจเพื่อป้องกันโรคเนี่ยเขาพบว่าก่อนที่ไขมันจะไปอุดหลอดเลือดหัวใจอุดหลอดเลือดสมองมันจะมีภาวะหนึ่งก่อนภาษาไทยเรียกว่าภาวะหลอดเลือดเสื่อมภาษาอังกฤษคือ atherosclerosis ถ้าไป search ดูเนี่ยเขาจะบอกว่าภาวะเนี้ยเกิดจากการอักเสบเรื้อรังของหลอดเลือดแล้วทำให้มีไขมันเนี่ยมาเกาะพอกไปเรื่อยๆจนทำให้รูเนี่ยตีบแคบลงเห็นไหมมีคำว่าการอักเสบเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ร้ายอีกตัวหนึ่งคือการอักเสบของหลอดเลือดซึ่งบางทีเราไม่ได้ตรวจอยู่ในการตรวจสุขภาพถ้าไม่อยากให้เขาตีบตันนอกจากคุมคอเลสเตอรอลแล้วต้องทำให้คอเลสเตอรอลเรามันเป็นตัวอ้วนๆไม่ค่อยเกาะต้องคุมเรื่องของค่าการอักเสบของหลอดเลือดให้ไม่มี
แสดงว่าสองอย่างนี้คือเป็นสิ่งที่นอกเหนือจากการตรวจประจำปีและจะช่วยเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดโรคได้
ใช่
มีการตรวจอย่างอื่นนอกเหนือจากสองอย่างนี้ด้วยไหมคะที่จะช่วยป้องกันความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ
จริงๆแล้วหมายถึงว่าถ้าพูดถึงเรื่องของโรคหลอดเลือดละกันเพราะเราพูดถึงไขมันคือจะบอกว่าการดูไขมันอย่างเดียวป้องกันการเกิดโรคไม่ได้คือเราต้องดูแล้วก่อนไขมันจะอุดตันเกิดอะไรหลอดเลือดมันอักเสบเพราะฉะนั้นต้องไปคุมการอักเสบของหลอดเลือดให้ได้เพราะฉะนั้นเวลาตรวจคือเราแนะนำให้ตรวจค่าการอักเสบของหลอดเลือดพวกนี้มันจะเป็นค่าชื่อ High Sensitivity ซี อาร์ พี Homocysteine เหล่านี้หลักๆแล้วเป็นค่าการอักเสบของหลอดเลือดละกัน
แล้วแบบนี้ความถี่ที่เหมาะสมในการตรวจประจำปีจริงๆแล้วมันควรตรวจเท่าไหร่ แล้วการตรวจเพื่อหาโรคสองอย่างนี้ค่ะเรื่องของไขมันที่คุณหมอได้แชร์ไปมันควรเป็นความถี่เดียวกันไหม
โอเค
หรือว่าความถี่เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเวลาการตรวจสุขภาพเพื่อป้องกันโรคหมอมองว่าปีละหนนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าพอเวลาเราเจอปัญหาแล้วอ่ะเราก็ต้องจัดการแก้ไขเราก็จะติดตามสามเดือนมาดูซิว่าแก้ไขแล้วสิ่งเหล่านี้ดีขึ้นหรือเปล่าทำไมเราถึงต้องตรวจเลือดล่ะสมมติบางทีอยู่ดีๆคนหลอดเลือดสมองแตกเลยมันไม่มีอาการเตือนมาก่อนนะถ้ามีอาการเตือนมาก่อนเนี่ยก็จะไม่มีคนเป็นสโตรกแล้วกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตถูกไหมคนไตวายอยู่ดีๆไตวายต้องล้างไตเนี่ยไม่มีอาการเลยก็มีนะไปโรงพยาบาลตรวจเลือดเจอไตวายคือบางทีพวกนี้ไม่จำเป็นต้องมีอาการเตือนมาก่อนบางคนบอกอุ๊ยต้องปวดหลังไหม ปัสสาวะเป็นฟองหรือเปล่าถึงมีโรคไตถ้ายังไม่มียังไม่เป็นนะไม่ใช่ อยู่ดีๆตับเรามีการอักเสบขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่ปวดตับเจ็บตับจนถึงมีอาการเพราะพวกนี้ต้องตรวจเลือด ถึงจะรู้ถ้าเปรียบเทียบหมอมักเปรียบเทียบแบบนี้แพรเคยรถแบตหมดไหม
เคยค่ะ
เคยแบบน้ำมันหมดไหมเคยรู้ว่าน้ำมัน
เคยด้วยค่ะ
จะต้องบอกว่าปกติแล้วรถเรามักไม่ค่อยน้ำมันหมดเพราะเรามีเกณฑ์น้ำมันวัดอยู่ว่ามันเหลือเท่าไหร่แล้วเราเติมได้แต่มันไม่มีเกณฑ์บอกแบตเตอรี่คนเลยมักจะโดนเรื่องของแบตเตอรี่หมดบ่อยการตรวจสุขภาพเปรียบเหมือนแบบนี้แหละเหมือนเกณฑ์วัดว่ามันมีแบบเท่าไหร่กับการถ้ารถเราอะถ้าปิดเกณฑ์น้ำมันไว้เลยอะโอกาสที่คุณจะน้ำมันหมดอะจะมีเยอะกว่าแน่นอนหมอเปรียบเทียบการน้ำมันหมดเหมือนว่าเฮ้ยคุณเกิดโรคเหล่านั้นแล้วการตรวจสุขภาพเนี่ยมันเหมือนการ track ดูว่าเกณฑ์น้ำมันของคุณอะเป็นยังไงบ้างถ้ามันแย่ปุ๊บคุณก็ต้องเติม
เห็นภาพแล้วค่ะคุณหมออย่างนั้นจริงๆแล้วคุณหมอแนะนำยังไงบ้างว่าแต่ละคนอ่ะควรที่จะตรวจอะไรบ้างประจำปีอะค่ะ
จริงๆแล้วร่างกายคนเราอะหมอมองว่าสตาร์ตตรวจอาจจะสักยี่สิบห้าต้องตรวจแน่นอนร่างกายมันเริ่มเสื่อมลงแล้วตรวจปีละหนแต่พอเวลาเราอายุเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆความจำเป็นในการที่ต้องตรวจลงละเอียดมากขึ้นมันก็มีความจำเป็นมากขึ้นอย่างเงี้ยไขมันเราต้องตรวจค่าการอักเสบของหลอดเลือดตรวจเรื่องของขนาดของไขมันที่มีว่าเป็นยังไงอย่างการตรวจเรื่องของน้ำตาลการตรวจเบาหวานเนี่ยทุกวันนี้เรารู้ว่าก่อนจะเป็นเบาหวานเนี่ยมันมีภาวะหนึ่งที่เรียกว่าภาวะดื้อต่ออินซูลินพูดให้ง่ายคืออินซูลินมันจะสูงก่อนสูงก่อนที่คุณจะเป็นเบาหวานประมาณห้าปีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณตรวจแล้วคุณตรวจปริมาณอินซูลินด้วยคุณจะรู้แล้วว่าเอ๊ะ ฉันเสี่ยงเบาหวานหรือยังถ้าอินซูลินเรายังดีอยู่แสดงว่าในห้าปีนี้คุณไม่เป็นหรอกเบาหวานแต่ถ้าอินซูลินคุณสูงปั๊บคุณรู้แล้วว่าอีกห้าปีถ้าคุณยังไม่แก้อะไรเบาหวานมาแน่นอน
โอเค
อ่าก็คือเวลาตรวจเพื่อป้องกันโรคเนี่ยมันจะเป็นการตรวจแบบเนี้ยซึ่งมันจะไม่มีอยู่ในการตรวจประจำปีปกติ
เป็นการตรวจเสริมมา
ใช่เป็นการตรวจเสริมมาประมาณ
ค่ะ เมื่อกี้คุณหมอว่าอายุเยอะๆแล้วก็ควรจะตรวจ full แบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่า
อ่าใช่
ถ้าพูดถึงตัวเลขเป๊ะๆเลยอายุเท่าไหร่ควรที่จะตรวจแบบเวอร์ชัน full แบบที่คุณหมอแนะนำแบบนี้ค่ะ
หมอมองว่าสามสิบห้า
สามสิบห้าเป็นต้นไป
ใช่อ่าสามสิบห้าอัพ
ได้เลยค่ะ
ควรตรวจ
งั้นพายยังไม่ตรวจนะคะ <laughs> ได้เลยค่ะแต่ตรวจไว้ก็ดี
เพราะคือมัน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 อาจจะไม่ต้องตรวจเต็มขนาดนี้อีกอันนึงที่โดยมากคนไม่ค่อยตรวจกันเนี่ยอย่างอย่างปัญหาที่แพรมีเนี่ยคือปัญหาเรื่องของฮอร์โมน
อืมกำลังจะวกเรื่องนี้
อ่าปัญหาเรื่องของฮอร์โมนเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของการตรวจฮอร์โมนต่างๆว่าเป็นยังไง
งั้นวกมาที่เรื่องของการนอนของแพรเลยละกันนะคะอย่างของแพรเมื่อกี้คุณหมอบอกว่ามันจะมี อ่าสามารถตรวจได้ว่าเราเนี่ยฮอร์โมนปกติหรือยังมีความเครียดอยู่หรือเปล่า
ใช่
มันเป็นวิธีการยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็คือเป็นการเจาะเลือดตรวจนี่แหละ เจาะเลือดตรวจในช่วงเช้า ดูในเรื่องของฮอร์โมนในการที่ฮอร์โมนตัวเนี้ยจะไป support เรื่องความเครียด ดูซิว่าปริมาณฮอร์โมนตัวเนี้ยมันโอเคอยู่ไหม มากไปน้อยไปยังไง
มันจะรู้ผลยังไงบ้างคะคุณหมอ
จริงๆแล้วการเจาะเลือดเนี่ยก็คืออีกวันหนึ่งก็คือรู้ผลและอาการออกและแนวโน้มอย่างเงี้ยค่าฮอร์โมนตัวเนี้ยมันพร่อง เราก็ต้องเสริมให้มันกลับมา วิธีเสริมให้เขากลับมาตามธรรมชาติไปนอน
พฤติกรรม สิบห้า ข้อที่คุณหมอได้แชร์ไป
ใช่ใช่ คือนอนเป็นหลักเลย
โอเค แล้วถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่าพอเราเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วมันดีหรือเปล่าสังเกตตัวเองแล้วด้วย แต่ว่าอยากจะแบบ confirm ว่าดีจริงๆไหม ก็สามารถกลับมาตรวจเลือด
กลับมาตรวจเลือดได้
เพื่อดูผลฮอร์โมนได้
ใช่ปกติพวกนี้พอเวลาเราให้ไปปรับพฤติกรรมแล้วแก้ไขแล้วเนาะ สามเดือนเราก็จะตรวจซ้ำว่าเอ๊ะตรงเนี้ยไอตัวที่มันผิดปกติอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืมโอเค อันนี้น่าสนใจ เดี๋ยวแพรจะมาตรวจกับคุณหมอด้วยนะคะ ในส่วนนี้ อันนี้ช่วยเรื่องของการนอนได้ด้วยเนาะ
ใช่
ทีนี้ถ้าเกิดแบ่งเรื่องของเพศบ้าง ผู้หญิงผู้ชายในเรื่องของการตรวจสุขภาพอะค่ะ การตรวจเนี่ยแตกต่างกันไหม ผู้หญิงควรจะตรวจอะไรมากเป็นพิเศษ ผู้ชายควรจะตรวจอะไรมากเป็นพิเศษหรือเปล่าค่ะ
โดยมากแล้วเนี่ยคือหมายถึงว่าตัวที่ต่างกันแน่ๆเลยเนี่ยคือตัวฮอร์โมน เพราะฮอร์โมนของผู้ชายกับของผู้หญิงไม่เหมือนกัน
อืมค่ะ
เวลาตรวจเนี่ยฮอร์โมนชายหญิงมันจะแยกกันไปเลย เพราะฉะนั้นในส่วนของฮอร์โมนเนี่ยไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของเรื่องของมะเร็งอ่าเพราะมะเร็งในผู้หญิงในผู้ชายไม่เหมือนกัน ผู้หญิงจะมีมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่อะไรต่างๆเนี่ยการตรวจมะเร็งของผู้หญิงผู้ชายก็จะไม่เหมือนกันอ่าอันนี้คือเป็นส่วนที่มันตรวจต่างกันนะ
หลักๆมีอะไรบ้าง สมมติถ้าเกิดตอนนี้คนดูอยู่แล้วสนใจอยากจะตรวจสุขภาพ เป็นผู้หญิงกับผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ ผู้หญิงควรจะตรวจอะไรเพิ่มเป็นพิเศษบ้างนะคะ
จริงๆแล้วหมอก็แนะนำให้ตรวจเรื่องของฮอร์โมนนั่นแหละที่เมื่อกี้ที่พูดไปหมอมองว่ามันบอก status ของสุขภาพได้ดีมากขึ้นไปอีก
ส่วนผู้ชายสิ่งที่ต้องตรวจเสริมนอกเหนือจากผู้หญิงมีเรื่องอะไรคะ
จริงๆแล้วเหมือนกันเลยก็คือเป็นเรื่องของฮอร์โมนแต่ว่าเดี๋ยวว่าฝั่งผู้ชายฝั่งผู้หญิงไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง
ทีเนี้ยย้อนกลับไปเรื่องของการนอนอีกนิดนึงคุณหมอ คือบางคนก็อาจจะมีคำถามว่าเขาพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทุกอย่างแล้วค่ะคุณหมอ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะแก้เรื่องของการนอนให้มีคุณภาพได้อย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วทางคุณหมอมีอาหารเสริมอะไรหรือเปล่าที่จะช่วยเรื่องนี้ได้ หรือว่ามีอาหารประเภทไหนที่อยากแนะนำหรือเปล่าที่จะช่วยให้การนอนดีขึ้นได้ค่ะ
โดยมากแล้วที่คลินิกคนไข้มักจะเป็นคนสูงอายุมากกว่าจะต้องบอกว่าความต้องการในการนอนของคนเราเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยยังคงเท่าเดิมเท่ากับตอนยี่สิบแต่ความสามารถในการที่จะหลับได้ดีเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยมันมีลดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาหนึ่งที่เจอบ่อยที่สุดก็คือนอนไม่หลับหลับได้ไม่ดีนอนแล้วตื่นกลางดึกตื่นแล้วหลับต่อไม่ได้อ่าพวกเนี้ย
อืมค่ะ
หลังจากที่เราให้เขาปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์แล้วเนาะอ่าสิบห้าข้อนั้นแล้วสมมติว่าทำเต็มที่แล้วแล้วก็ยังไม่ได้เราก็อาจจะมีพวกสารอาหารต่างๆเสริมให้โดยมากแล้วปัญหาหลักของคนที่นอนไม่หลับส่วนหนึ่งคือเครียด
อื
เครียดกังวลต่างๆ บางทีมาพบว่าโอ๊ยกินยานอนหลับเยอะกินยาคลายเครียดนู้นนี้นั้นเนาะแต่จะต้องบอกว่าพวกกลุ่มยานอนหลับยาคลายเครียดพวกนี้ที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลางทุกตัวทำให้สมองเสื่อมหมดเลย เพราะฉะนั้นเราไม่แนะนำให้กินต่อเนื่องยาวๆ โดยมากเนี่ยเราจะแนะนำให้ไปปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เนาะแล้วก็พยายามลดการใช้สิ่งเหล่านี้ มีการใช้สารอาหารเพิ่มเติมเข้าไป หรือการตรวจอีกอย่างนึงเนี่ยคือการตรวจความเสี่ยงอัลไซเมอร์ การตรวจความเสี่ยงอัลไซเมอร์เนี่ยเราตรวจกันชีวิตนี้ตรวจหนเดียวพอ เพราะมันไม่เปลี่ยนแปลง เป็นการตรวจยีนความเสี่ยงในการเกิดอัลไซเมอร์ ถ้าเจอสูงเนี่ยคือความเสี่ยงสูงกว่าคนทั่วไป สิบห้าถึงยี่สิบ เท่า เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ไม่แนะนำให้กินยานอนหลับ ทีนี้สารอาหารเวลาที่เสริมจะแยกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งจะเสริมเพื่อลดความเครียดในช่วงเย็นๆหรือหัวค่ำ บางทีเนี่ยพอคนเรามันมีความเครียดคิดนู่นคิดนี่แล้วมันฟุ้งไปเรื่อยเนี่ย โดยมากแล้วเป็นแบบนี้ คือถ้ายังตัดออกไม่ได้ด้วยตัวเองนะ คิดนู่นคิดนี้เยอะนอนไม่หลับหรอก เพราะฉะนั้นอ่ะเราจะลดความเครียดความวิตกกังวลด้วยเรื่องของพวกใช้สารอาหารในการมาลด และเสร็จแล้วเนี่ยพอตอนกลางคืนจะต้องนอนหลับมันก็จะมีสารอาหารอีกกลุ่มหนึ่งเช่นเมลาโทนินที่บอกว่าเอ้ยเป็นฮอร์โมนของการนอนหลับเราก็จะเสริมให้เพื่อให้การนอนหลับมันดีมากขึ้น บางคนที่ตื่นกลางดึกเราอาจจะให้สารบางตัวเช่น ไฟว์ เอช ที พี เวลาได้ไปแล้วเนี่ยสุดท้ายเขาจะเปลี่ยนไปเป็นเมลาโทนิน แต่เขาจะใช้เวลาในการเปลี่ยนเมลาโทนินเนี่ยเวลาทานเนี่ยมันจะออกฤทธิ์ได้ไม่ยาวถึงตอนเช้า เพราะฉะนั้นบางคนจะมีปัญหาเรื่องตื่นกลางดึก พอเราให้ ไฟว์ เอช ที พี เข้าไปร่างกายใช้เวลาเปลี่ยนประมาณสักสี่ชั่วโมง พอครึ่งคืนเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินและก็จะหลับต่อได้ยาวถึงเช้า มันจะใช้สารพวกนี้เสริมไป
วันนี้ก็เรียกว่าเต็มอิ่มมากๆ แล้วก็ได้เคล็ดลับในการนอนที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ช่วยให้การนอนดีขึ้นได้ ส่วนตัวแพรเองนั้นนะคะ ก็จะเอา สิบห้า ข้อที่คุณหมอได้แนะนำไปใช้เหมือนกันนะคะ